สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูหุ้นยอดฮิตอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ครับ นั่นก็คือแสนสิริ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับใน Time Frame Month นะสำหรับสิริเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เก่าแก่อีกหนึ่งตัวนะครับ โดยเขาเนี่ยเข้าตลาดมานะครับ ก็ช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมปี เก้าหก นู่นเลยนะ ผมคงจะโฟกัสในส่วนของโซนที่เป็นปัจจุบันครับ ช่วงตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสาม นะครับ ที่เขาเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะครับ ตรงนี้นะ แล้วปัจจุบันเนี่ยเหมือนเขาจะมีการกลับตัวเป็นขาขึ้น จากทรงกราฟเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับ ช่วงที่เขามีการย่อตัวลงมาเนี่ย เขาย่อตัวลงมาเยอะไหมนะ จากไฮสูงสุดของรอบที่แล้วนะครับ ลงมาจนถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดของโซนปัจจุบันเนี่ย เขาย่อตัวลงมาประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมมองว่าเขาย่อตัวลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ย ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณบาท ห้าสิบเก้า สตางค์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคาบาท ห้าสิบเก้า สตางค์เนี่ย อยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ ผมคงจะตี Fibo ใน Time Frame Month นี่เลยนะ แล้วก็ใช้ Fibo แบบ Projection นะครับ เนื่องจากทรงกราฟเนี่ยนะ เหมือนเขากลับตัวเป็นขาขึ้นนะ โดยแท่งนี้นะครับ มีการเบรกชนะ high เดิมนะครับ ของแท่งนี้มา ผมจะใช้ low แรกครับ ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ แล้วก็ใช้ high ของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณบาท ห้าสิบสอง แล้วก็ใช้ low ของและใช้ low ที่สองเนี่ยของแท่งนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด สตางค์ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับช่วงที่เขาเป็นขาขึ้นเนี่ย ราคาไปตามเส้นนัยยะไหม อาจจะขยาย time frame นะครับ ไปดูใน time frame ที่เป็น time frame ละเอียดกว่านี้ก็คือ time frame week ก็ได้นะ เผื่อที่จะดูจุดที่เวลาเขามาย่ำแถวๆจุดที่มีนัยยะสำคัญนะครับ อาจจะมองเห็นได้ชัด อ่า เดี๋ยวผมลองขยายให้ดูครับ ช่วงที่เขาเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับ อ่า ราคามาสูงสุดอยู่แถวๆประมาณตรงนี้นะ ที่ประมาณบาท ห้าสิบสอง สตางค์ก่อน จากนั้นมีการย่อลงมานะครับ ย่อลงมาเสร็จเนี่ยเขาก็มาเทสแถวๆเส้นนัยยะตรง สามสิบแปดจุดสอง นะ ที่ราคาบาท สามสิบสาม เนี่ยอยู่หลายครั้งนะ พยายามชนนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เนาะ พอไม่ผ่านตรงนี้นะครับ เขาหลุดลงมานะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปเทสครั้งที่สี่ ตรงนี้นะครับ ไปย่ำอยู่ประมาณ สอง อาทิตย์ได้นะ อ่า ดูจากกราฟเนี่ยเหมือนจะไปย่ำอยู่ประมาณ สอง อาทิตย์ จากนั้นครับโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรอบนี้ระหว่างเส้นระยะตรง สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยที่ราคาบาท สามสิบสาม แล้วก็ เส้นระยะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคาบาท ห้าสิบห้า เนี่ยโอกาสเกิดขึ้นในกรอบนี้นะครับราคาทั้งขึ้นและลงในกรอบนี้มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเขาราคาเขาผ่านขึ้นไป ผ่านขึ้นไปตรงนี้ไม่ไม่มีการกลับมาย่ำนะครับเนี่ย ผ่านแล้วพยายามจะขึ้นไปเทสแถวๆเส้นระยะหนึ่งร้อยนะครับแต่ว่ามีการย่อตัวลงมาก่อน จากนั้นเนี่ยครับเขากลับขึ้นไปเทสครับแถวๆเส้นระยะหนึ่งร้อยนะครับ ไปชนอยู่หลายครั้งนะครับตรงนี้นะ ผมสังเกตได้ว่าไปชนแล้วไม่ผ่านนะครับหลายครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่นะ ครั้งที่ห้านะครับไม่ผ่านนะครับก็หลุดลงมาเลย พอหลุดลงมา แถวๆเส้นระยะตรง อ่าลบ โทษครับพอหลุดลงมาแถวๆเส้นระยะตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับก็อ่าราคาก็มาย่ำนิดนึงก่อนนะครับแต่ไม่หลุดเนาะ พอไม่หลุดเสร็จเนี่ยราคาเขาเหมือนจะกลับไปเทสแถวๆเส้นหนึ่งร้อยที่เดิมนะที่ราคาบาทเก้าสิบสองนะ แต่ไปไปไม่ถึงนะครับแล้วก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด อีกครั้งนะโซนปัจจุบัน ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ ที่ราคาบาทห้าสิบเก้าสตางค์นะครับแท่งนี้นะ อ่า ตอนนี้ราคายืนอยู่เหนือเส้นระยะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคาบาทห้าสิบห้าราคาปัจจุบันอยู่ที่บาทห้าสิบเก้า เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าราคาบาทห้าสิบเก้าเนี่ย ราคาเนี้ยน่าเข้าลงทุนไหมถูกแพงยังไงนะครับไปดูเรื่องของ งบการเงินกันครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูเรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับผมว่าพี่ๆหลายท่านนะ อ่าน่าจะรู้จัก เขาเป็นอย่างดีนะครับก็คือบริษัทแสนสิรินะครับอ่าเดี๋ยวพี่ๆมือใหม่น้องๆมือใหม่เรามาดูไปด้วยกันนะ สำหรับบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนเนี่ยลักษณะธุรกิจของเขานะครับก็คือ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักนะครับโดยพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยประเภทบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมและคอนโดมิเนียม ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ตลอดจนต่างจังหวัด ที่สำคัญนอกจากนี้เขายังมีธุรกิจบริการอสังหาริมทรัพย์โดยให้บริการด้านการบริหารและจัดการโครงการอสังหาริมทรัพย์ บริหารงานขายโครงการและ บริการตัวแทนซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหัวใจหลักกันนะครับเรื่องของงบการเงิน สำหรับงบการเงินเนี่ย ไตรมาสหนึ่งทับหกเจ็ดนะครับ สินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามพัน ล้าน ในส่วนของหนี้สินตรงนี้ผมมองลบนิดนึงนะครับเนื่องจาก หนี้สินของเขาเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งนะของสินทรัพย์นะครับผมมองลบไว้ก่อน ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ผมมองบวกนะครับเนื่องจากส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาเนี่ย เพิ่มขึ้นทุกปีนะอ่าปีหกสาม หกสี่ หกห้า หกหกตรงเนี้ยผมมองบวกนะครับเพราะว่าส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น รายได้รวมครับไตรมาสหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน ถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ยมีปีหกสี่นะครับที่ drop ลงมาจากปีหกสามนะ แล้วก็ปีหกห้ากับปีหกหกนะครับเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ กำไรสุทธิครับไตรมาสหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน ถ้าดูจากกำไรสุทธิเนี่ย ผมมองบวกนะครับเนื่องจากกำไรสุทธิของเขาเนี่ย หกสาม หกสี่ หกห้าและหกหกเนี่ยนะครับของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับหรือ Market Cap อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านนะ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านเนี่ยผมมองว่า เราซื้อได้ถูกกว่า นะครับซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะ มูลค่า ของหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านนะแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้าน ผมมองว่าเราซื้อได้ถูกครับ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กนะครับมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองบาทแปดสิบเก้า แต่เราซื้อตอนนี้อยู่ที่บาทห้าสิบเก้าอ่าผมมองว่าอยู่ในโซนถูกแล้วล่ะ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลเนี่ยหรือเปอร์เซ็นต์เงินปันผลนะผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับเนื่องจาก ของเขาเนี่ยนะ เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเลยตรงนี้นะผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้ตั้งแต่ปีหกสามถึง อ่าล่าสุดนะครับผมมองว่าเนี่ยเห็นไหมไม่มีต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับ เราไปดูเรื่องของสิทธิประโยชน์กันนิดนึงก็ได้นะ สำหรับ ปันผลนะครับของเขาเนี่ยจ่ายนะ ปีหนึ่งนะจะสองครั้งนะครับช่วงประมาณมีนากับสิงหานะของทุกปีนะครับตรงนี้ โดยรวมนะครับเงินปันผลเนี่ย ส่วนใหญ่นะเอาส่วนใหญ่มาจากกำไรสุทธิก็แล้วกันนะครับ กำไรสุทธิส่วนใหญ่ มีบ้างครับที่มาจากกำไรสุทธินะแล้วก็กำไรสะสมนะครับตรงนี้ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากกำไรสุทธินะครับ มาดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยหรือเปอร์เซ็นต์ free float นะครับ ถ้าดูจากหน้าเว็บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าผมก็ยังคงมองว่ามีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะครับ รายใหญ่ครับถือในนามบริษัทนะอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ fact sheet กันนิดนึงครับ ไปดูเรื่องของงบกระแสเงินสดครับ อ่าเรามาดูเรื่องของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนครับ ตรงนี้เนี่ย ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยผมมองว่าเขาเนี่ยมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับ ตรงนี้นะ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับ แล้วก็อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเท่านะ ผมมองว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะไปนิดนึงนะครับสำหรับหนี้สินนะ จากกราฟนะครับ แล้วก็งบการเงินนะ ในส่วนตัวผมเนี่ย เอาในความคิดของผมนะ ผมมองว่าราคาบาทห้าสิบเก้านะ ปัจจุบันเนี่ยหนึ่งบาทห้าสิบเก้าสตางค์เนี่ย โซนปัจจุบันเนี่ย ราคาของเขาเนี่ยเป็นราคาในโซนที่ถูกแล้วแหละนะครับ ถ้าเทียบจากนะครับ จุดที่หนึ่งนะ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมมองว่า จุดที่หนึ่งนะครับ ที่ราคาถูก แล้วก็จุดที่สองเนี่ยก็คือเราซื้อได้ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นนะ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นอยู่ที่ประมาณสองบาทแปดสิบเก้านะครับ อ่าแต่เราซื้อตอนนี้ที่บาทห้าสิบเก้า อ่าในส่วนตรงนี้ แนวความคิดของผมเนี่ยผมมองว่าราคาถูก อ่าแต่ในส่วนของ สายสะสมอย่างผมนะ ผมชอบเรื่องของหนี้สินนะครับที่ อ่ามันไม่เกินครึ่งหนึ่งนะของสินทรัพย์นะครับ ตรงนี้นะ เอาในความคิดของผมเนี่ยผมมองว่าผมอาจจะชะลอไว้ก่อนนะครับสำหรับผมนะ แต่หากพี่ๆท่านไหนนะครับ ตัดเรื่องของหนี้สินตรงนี้ไปนะครับตรงเนี้ยผมก็มองว่าราคามันถูกแล้วแหละนะครับ ทีเนี้ยแนวรับแรกอ่ะมันก็คงจะเป็น ตรงเส้นระยะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้นะครับที่ราคาบาทห้าสิบห้า ในส่วนของผมนะครับ ตรงเส้นระยะตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับผม กลัวเขาจะหลุดมาแถวๆเส้นระยะตรง สามสิบแปดจุดสอง นะ เพราะว่าในกรอบนี้นะครับมันมีโอกาสลงนะครับและขึ้นในกรอบนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมมองว่าถ้าเขาย่ำอยู่ตรงนี้ก็แนวต้านถัดไปเนี่ยก็ตรงประมาณเส้นหนึ่งร้อยครับที่ประมาณบาทเก้าสิบสอง อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่หลุดนะก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเขาย่ำอยู่แถวบาทห้าสิบห้านี้ได้นะ ย่ำๆตรงนี้ก่อนไม่หลุดนะครับ เนี่ยต้านถัดไปก็อยู่ตรงนี้ที่ราคาบาทเก้าสิบสอง แต่ถ้าเขาหลุดลงมานะครับก็มีโอกาสที่จะมาเจอแถวๆเส้นระยะตรง อ่า สามสิบแปดจุดสอง นะครับตรงนี้นะที่ราคาบาทสามสิบสาม กรอบนี้มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าตรงนี้ผม ในส่วนของสายสะสมอย่างผมอาจจะรอก่อนนะเพราะว่าผมมองเรื่องของ อ่าหนี้สินตรงนี้นะครับที่ ผมชอบที่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์เนี่ยนะครับอันนี้เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ผมมองลบไว้ก่อนนะครับ ก็ในส่วนของสาย เทคนิคเนี่ยผมมองว่าอาจจะมารอแถวๆเส้นระยะตรง สามสิบแปดจุดสอง ครับที่ราคาบาท สามสิบสาม ตรงนี้นะ จะเป็นแนวรับที่สวยครับ เพราะว่าโอกาสที่เขาจะขึ้นไปในกรอบนี้มันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่ามารอแถวๆนี้นะครับสาย เทคนิคนะมารอแถวๆเส้นระยะตรง สามสิบแปดจุดสอง ตรงนี้นะครับที่ราคาบาท สามสิบสาม ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าใครอยากคิดว่าโอเคตรงนี้ก็พอรับได้ก็ลองดูครับสำหรับเส้นระยะตรง หกสิบจุดแปด ที่ราคาบาท ห้าสิบห้า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อ่า SIRI เนาะ ในส่วนของพี่ๆท่านไหนนะครับมีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็ลองส่งมาทางคอมเมนต์ดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้นะ และแน่นอนครับในส่วนของการวิเคราะห์หากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และยังไงก็ขอฝากช่องนิดนึงครับหากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ